ครับ เดี๋ยวหลังจากที่ต่อหางแล้วก็เราจะทำการ ถอดสายเกตนะถอดสายเกตไปละถอดอังเคิลก็ เดี๋ยวเราจะ ห่อนกนะฮะห่อนก อย่าไปบีบตรงหน้าอกนะ นกนี่บีบหน้าอกไม่ได้เอาแค่ตรงเอว รัดมันตรงเอว เดี๋ยวชั่งดู ไม่ค่อยได้ชั่งมันนะ ไม่ได้ฝึกแล้วไม่ชั่ง231น้ำหนักดีนะโอเค เดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยครับ เราจะปล่อยกันเลยครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เคยดักมันได้นะตอนนี้มีปีที่แล้วยังไม่มีโครงการโคกหนองนาโมเดลอะ ตอนนี้มันมีแล้วเนี่ยกว่าระบบนิเวศมันจะมาเนี่ยใช้เวลา5 ปี นกมันเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนเยอะแยะเลยนะ Kestrel มั่งเหยี่ยวขาวเหยี่ยวดำเหยี่ยวแดง มาหมด ตอนนี้มัน เราเจอมันจุดนี้เราก็จะปล่อยจุดนี้แล้วครับ แหมเหมือนปล่อยนกไอ้นั่นเลยนะ ปล่อยเล่นน่ะไม่ใช่ปล่อยบินขาไม่มีนะไป นี่เจอมันแล้วอยู่ข้างถนน เมื่อกี้มันโดนนกอื่นไล่มา แล้วมันดูท่าทางเหนื่อยๆนะเมื่อกี้มันบินเหมือนไม่ไหวนะไม่มีแรง หรือลมแรงก็ไม่รู้นะเห็นไหมหน้ามัน <laughs> มันมอง มันคงไปรอดอ่ะ